ไอคอนแอป SISA Smart สำหรับครูที่ปรึกษาทำและดูอะไรได้บ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ มุกจะแนะนำไอคอนสำหรับครูที่ปรึกษาสำหรับไอคอนอื่นๆ มุกเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ สามารถดูได้ที่มุมบนเลยค่ะ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบให้คลิก Smart Teacher สุดยอดแอปสำหรับสุดยอดคุณครู สีฟ้าได้เลยค่ะ ถ้าอาจารย์ท่านใดเห็น Smart Student แอปดีๆสำหรับนักเรียนและผู้ปกครอง แสดงว่ามีลูกเรียนอยู่ที่สถานศึกษา ที่ใช้โปรแกรมบริหารโรงเรียน SISA Smart นั่นเองค่ะ คลิปสำหรับนักเรียนและผู้ปกครอง สามารถดูคลิปได้ที่มุมบนได้เลยค่ะ และถ้าอาจารย์เห็น Smart Report แอปรายงานสำหรับผู้บริหาร สีเขียว แสดงว่าท่านได้รับสิทธิ์จากผู้ดูแลระบบของสถานศึกษา ให้เห็นในส่วนนี้ค่ะ คลิปสำหรับผู้บริหารสามารถคลิกลิงก์ได้ที่มุมบนเช่นเดิมค่ะ เมื่อคลิก Smart Teacher จะเห็นไอคอนครูที่ปรึกษา ถ้าอาจารย์ท่านใดไม่ได้เป็นที่ปรึกษา คลิกเข้ามาก็จะไม่เห็นข้อมูลในส่วนนี้ค่ะ ถ้าอาจารย์เป็นที่ปรึกษา จะเห็นกลุ่มเรียนที่อาจารย์ดูแล สามารถคลิกเลือกกลุ่มที่ต้องการได้เลยค่ะ โดยแอปจะแสดงวันที่ปัจจุบัน ชื่อ การมาเรียน เกรดเฉลี่ย พฤติกรรม เพื่อช่วยในการติดตามดูแลนักเรียนนักศึกษาได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ช่องการมาเรียนตรงส่วนนี้มาจากนักเรียนนักศึกษาใช้วิธีเช็คอิน ใช้วิธีสแกน คิว อาร์ Code ใช้วิธีสแกนบัตรเข้าสถานศึกษา หรือว่าครูเวร ครูที่ปรึกษา เป็นคนเช็คชื่อเข้าออกโรงเรียน ตามแต่นโยบายของสถานศึกษาค่ะ โดยครูที่ปรึกษาสามารถแก้ไขการมาเรียนได้เผื่อในกรณีนักเรียนนักศึกษาถูกเช็คขาดแต่ว่ามาแจ้งลาย้อนหลังเป็นต้น สามารถเลือกวันที่ย้อนหลังได้ที่ปฏิทิน เลือกวันที่ คลิกตกลง คลิกสามเหลี่ยมเล็กๆ เพื่อเปลี่ยน status สุดท้าย คลิกปุ่มบันทึกค่ะ ในกรณีที่ต้องการดูข้อมูลอย่างละเอียด สามารถคลิกที่รายชื่อได้เลยค่ะ จะเห็นไอคอนนักเรียน ตารางสอน พฤติกรรม ผลการเรียน วิชาที่ลงทะเบียน การมาเรียน การเงิน ลา ต้องการย้อนกลับ คลิกที่ไอคอน Home มุมล่างซ้ายมือค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ Smart Teacher สำหรับครูที่ปรึกษาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สามารถทราบได้ว่านักเรียนนักศึกษาที่อาจารย์เป็นที่ปรึกษาดูแลอยู่ มีพฤติกรรมเป็นอย่างไร โดนหักคะแนนจากฝ่ายกิจการฝ่ายนักศึกษาไปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีผลการเรียนเกรดเฉลี่ยเป็นอย่างไร เพื่อที่จะได้ติดตามช่วยเหลือสนับสนุนนักเรียนนักศึกษาได้สะดวกกว่าเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องโปรแกรมโรงเรียน SISA Smart กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ